รู้สึกอย่างไรกับท่านประธานาธิบดีคนล่าสุดคนปัจจุบันของเราบ้างคะคุณแหลมคะ
สำหรับผมก็รู้สึกโอเคนะครับอยู่เย็นเป็นสุขดีฮะ
อยู่เย็นเป็นสุขนะคะแล้วก็
ใช่ฮะ
มีความเห็นอย่างไรบ้างคะถ้าท่านจะได้ดำรงตำแหน่งอีกหนึ่งสมัยอะค่ะ
อืมก็ดีนะครับเพราะท่านก็เป็นมิตรดีอะนะ พอดีเจอก็ทักทายกันบ่อยนะฮะ
อืมค่ะ
เขาก็เป็นมิตรดีอะนะ
ค่ะ ค่ะแล้วอยากมีข้อเสนอหรือว่าอะไรไหมคะที่แบบเป็นความต้องการของเราที่อยากฝากถึงท่านน่ะค่ะ
อืม
จริงครับจริง
แป๊บนึงนะผมคิดไม่ออกเลย
อ๋อค่ะ
ผมว่าผมก็ใช้ชีวิตโอเคแล้วตอนนี้ผมไม่ต้องการอะไรเพิ่มอะนะ
อาโอเคค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะก็ขอบคุณคุณแหลมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ค่ะรู้สึกยังไงกับท่านประธานาธิบดีคนปัจจุบันของเราบ้างคะ
ช่างมันเถอะ
ไอคอนตอบก่อนเลย
ผมก็รู้สึกว่า ดูการทำงานเป็นระบบระเบียบครับ รู้สึกโอเคนะแต่บางทีการจัดตารางงานบางทีปามันรู้สึกว่ามันยากไปสำหรับปอใหม่ครับผมว่านะ แค่นี้ครับที่ผมคิด
อาโอเคค่ะ แล้วอีกสองท่านนะคะ
อ่าผมไม่ติดอะไรนะครับผมรู้สึกว่าดีด้วยซ้ำครับที่ มี ท่านประธานที่แบบว่า ตรงไปตรงมาดีครับ มี
อา
การทำงานแบบมีรูปแบบดีครับผม
ค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ
ผมว่าเห็นด้วยกับสองคนแรกครับ
โอเคค่ะ เราอยากจะมีข้อเสนอแนะอะไรถึง ประธานาธิบดีในสมัยหน้าไหมคะ
เพื่อนผมจะลงครับสมัยหน้าฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ค่ะใครเป็นคนลงคะ
ชื่อนนท์หมูครับ
ครับผม
ชื่อนนท์ครับ
ขัดทางด้านซ้ายครับ
ว่า
โอเคค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอยากแบบ
ครับผม
ใช้พื้นที่ตรงนี้
ฝากติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับเพื่อนผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผม
ฝากฝากเชียร์ด้วยพรุ่งนี้ผมวอลกับแบนเนอร์ครับผมขอบคุณครับ
เบอร์
ฮะพรุ่งนี้เหรอคะ
ไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอามึงกระจายข่าวแล้วเหรอ เริ่มเลยเหรอ
รู้สึกอย่างไรกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันคะ
อันนี้ต้องเข้าความนิดนึงนะครับว่าผมกับคุณประธานาธิบดีแฉะ ค่อนข้างสนิทกัน นะครับ ก็คือ เรื่องความรู้สึกก็คือดูเขา ค่อนข้างปีตารางงานที่ชัดเจนดีนะครับ
ค่ะ
ครับส่วนแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ ค่อนข้างครีเอทีฟ แต่ว่า รู้สึกว่าเดือนนี้ค่อนข้างน้อยไปนิดนึง
ค่ะ
ครับ
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงประธานาธิบดีในสมัยหน้าหรือวาระหน้าไหมคะ
เรื่องของ ขอคำนวณสักครู่นะครับ
เรื่องของอะไรนะคะ
133โซนรับครับ
โอเคครับเรื่องของ เขาเรียกว่า
เปิดร้านค่ะ
อ่า
นะครับรีบกินเลยนะ
งาน กิจกรรมครับส่วนใหญ่
สั่งของกินเลย เออพี่สั่งละ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของกิจกรรมมากกว่าที่แบบว่าอยากจะให้มีส่วนร่วมมากกว่านี้
133ใครสั่งครับ
แต่ด้วยเข้าใจที่ว่าท่านประธานาธิบดีเขา มีกำหนดการเดินทางไปต่างประเทศค่อนข้างบ่อยครับ
ของผมครับ เอาข้าว 6น้ำ 12ครับ
ช่วงนี้
อ๋อคือ
น้ำ 12นะครับ
ท่านต้อง
ครับผม
รอสักครู่นะ
ต่างประเทศบ่อยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่แต่สมัยหน้าอันนี้อยากฝากเรื่องกิจกรรมเป็นหลักอะครับ
อ๋อก็คืออยากให้มีกิจกรรมในเมืองนี้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณโรบอทนะคะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณช่างรู้สึกอย่างไรกับท่านประธานาธิบดีคนปัจจุบันของเราบ้างคะ
อ๋อดีครับดีดี
แค่ดีเหรอคะท่าน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อาค่ะแล้วในส่วนของเราอยากมีอะไรจะฝากถึงท่านในการแนะนำในสมัยหน้าอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ผมเป็นห่วงประชาชน
See.
พอใหม่
I'm gonna wait at the
นะครับที่อยู่ในอาทิตย์เนี้ยครับที่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไร
ค่ะ อ๋อ
ครับผมกังวลแค่ตรงนี้เลย ขออนุญาตซ่อมรถแป๊บหนึ่งนะ
เออ ค่ะ
ครับ
งั้นวันนี้ขอบคุณคุณช่างมากเลยนะคะไม่ขอรบกวนเวลาแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แบบว่าในวาระหน้าเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนต่อ
ครับ
อ่าคุณช่างครับ
ไปอะค่ะ
ครับ
อยากให้เขาทำอะไรให้
ผมมาครับ
ครับผมช่วงไหนครับ
กับเราบ้างอะค่ะ
อืม ก็เท่าที่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเท้าความนิดนึงก็คือผมมีความรู้สึกว่ารัฐบาล ชุดนี้เมืองนี้ค่อนข้าง
119นะครับ
ปฏิบัติหน้าที่ได้ค่อนข้างโอเคครับ
ค่ะ
ค่อนข้างดีครับเพราะว่าผมเห็นมีการแบบถามไถ่ประชาชนมีการปฏิบัติหน้าที่ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเท่าที่เห็นนะฮะใช้คำนี้ดีกว่า ที่ผมสังเกตเห็นก็คือมีการวางแผนดีมีการแบบ จัด เวลาปฏิทินในการแบบ จัดราคาวัตถุดิบอะไรอย่างงี้ครับมีการจัดกิจกรรม
ค่ะค่ะ
ที่ผมเห็นก็มีไอ้กิจกรรมอะไรนะครับที่เป็น
ครับสักครู่นะครับ
เชือดหมูใช่ไหมคะ
เล้าหมูใช่ครับซึ่งน่าเสียดายที่ผม
ค่ะ
<chuckles> ไปร่วมไม่ทันวันนั้นผมติดธุระพอดีครับผมก็เท่าที่ดูแล้วก็ค่อนข้างเป็น
อ๋อค่ะค่ะ
รัฐบาลที่ active ดีซึ่งผมก็ค่อนข้างชอบถ้าถามว่าคาดหวังอะไรอีกก็
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องพูดว่าอาทิตย์สุดท้ายนี้ เนื่องจากเขาเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบราคาวัตถุดิบเป็นพวกของจากทะเลเนาะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะครับคอนเซปต์ดีแล้วก็ไอเดียดีแต่ว่าผม
ครับ ครับผม
ค่ะ
มองว่ามันก็ตามมาด้วยปัญหาหลายหลายๆอย่างนะเนาะครับ
ค่ะ
ก็แต่ผมคิดว่าอันนี้ทางรัฐบาลเขาทราบดีแล้วแหละครับเพราะว่าผมได้ยินเหมือนเขาพูดคุยและปรึกษากันเรียบร้อยแล้วผมก็คาดหวังว่า
ค่ะ
ถ้า ชุดนี้ยังได้วาระหน้าอยู่ก็หวังว่าจะมีมาตรการรองรับในแบบ
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากฝากซึ่งผมเคยเสนอไป2ครั้งแล้วก็เขาบอกว่าเขากำลัง
โอเคค่ะ ค่ะ
พูดคุยและปรึกษากันอยู่ก็คือเรื่อง พกอาวุธครับคือตอนนี้ตามกฎหมายคือเป็น
อ๋อ
สามารถพกอาวุธไม่มีคมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
ครับคือผมอะอยากผลักดันให้สามารถพกอาวุธปืนได้ด้วยเพราะ
เรียบร้อยครับ
อา
เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ ก็ต้อง <sighs> ยอมรับกันนะครับว่าตอนนี้บ้านป่าเมืองเถื่อนเนาะโจรออกล่าอะไรก็อันนี้เยอะแยะอันนี้คุณโดโซะก็น่าจะรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมเลยมองว่า ถ้าประชาชนเนี่ยใช้แค่เป็นแบบอาวุธไม่มีคมธรรมดาป้องกันตัวเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่เพียงพอแล้วผมเลยเสนอว่า ผมอยากให้แบบในอนาคตแบบ สามารถหาทางใดทางหนึ่งเพื่อพกอาวุธปืนได้อาจจะเป็นแบบใบพกอาวุธปืนหรือเรียกว่าใบเขาเรียกนะใบป.4 หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบลงทะเบียนไว้กับที่สนเพราะว่าอาวุธแต่ละอันมันมี
ค่ะค่ะ
หมายเลขปลอกกระสุนอยู่แล้วเนาะครับก็แบบ
ค่ะค่ะ
อยากให้แบบว่า ก็ลงไว้อย่างเช่นคนนี้ โดนจับมีการได้นำอาวุธออกมาใช้ไหมไม่มีไม่มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำร้ายใครก็อาจจะยึดไปก่อนแต่ไถ่คืนได้จ่ายเงินค่าไถ่อะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นแบบ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
คนนี้ลงทะเบียนอันนี้ไว้แล้วก็โดนจับอ้าวทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำร้ายคนอื่นถ้าอย่างเงี้ยริบไว้ไม่ให้ไถ่อันเนี้ยก็ได้ครับ คือผมรู้ว่ามันยากที่จะทำให้
ค่ะ
ทุกอย่างมัน balance หรือว่าแบบ ทุกอย่างมันลงตัวเพราะว่ามันจะต้องมีคนพยายามหาช่องโหว่ที่แบบเอาอาวุธพวกนี้ไปก่อการร้ายหรือประสงค์
ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าผมมองว่าถ้ารัฐบาลชุดนี้สามารถ
ค่ะ
ทำได้
ค่ะ
ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีมากต่อคุณภาพชีวิตประชาชนมากๆครับ
อา ค่ะก็คือ
ได้เลยครับ
หลักๆก็คือในเรื่องของการพกพาอาวุธที่สามารถพกพาได้อย่างถูกกฎหมายประมาณนี้เนาะ
ครับผมแล้วก็เรื่อง
โอเค
เดี๋ยวค่อยไปพี่เลี้ยง
นั่นแหละครับเรื่องวัตถุดิบ
แล้วก็เรื่องวัตถุดิบจากทะเลเนาะที่
ใช่ครับ
ประชาชนใหม่เนี่ยอาจจะมีความลำบากในส่วนนี้ใช่ไหมคะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเอาเลย
ครับผมประชาชนเก่าก็มีครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
เพราะว่าแบบตอนนี้เพราะว่า
อ๋อ191 ครับ
ที่เก็บของมันไม่พอจริงๆครับ
อา
คือผมได้ยินว่าประชาชนเก่าหลายๆคนเขา
อากิออกไปแล้วเหรอครับ
อ่าเคแลน
ก็
อ๋อ
ช่วยประชาชนใหม่โดยการรับซื้อวัตถุดิบเนาะ
อื
แต่ว่าประเด็นคือคนที่รับซื้อไปก็ไม่มีที่เก็บ
ม
ผมเองก็ไม่มีที่เก็บ
<chuckles>
ร้านที่
สวัสดีครับช่วงนี้คุณยอออกไปไม่ได้เลย
วานิลายูนิคอร์นคลับกับ Lost MC ที่รับซื้อผลไม้ก็รับซื้อ
ค่ะ
ครับผม
อาจจะไม่ค่อยไหวอาจจะไม่มีที่เก็บ
เคลียร์ได้หน่อยนะ
อาค่ะ
แล้วก็ตอนแรกคาเฟ่แมวอูบูคาเฟ่ก็ตอนแรกรับไม้ก็ปิดรับไป
ค่ะ
นั่นแหละฮะผมเลยมีความรู้สึกว่า
อื ม
อาทิตย์ ที่ผ่านๆมานี่ก็เป็นอาทิตย์ที่ลำบากกันนิดนึงทั้งประชาชนใหม่และคงเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ประชาชนเก่าด้วย <chuckles> ครับผม
อื มโอเคค่ะ
ครับ แต่ผมได้ยินแล้วแหละครับว่าเขาพยายามแบบหาทางแก้ไขแล้วซึ่งก็ชื่นชมครับชื่นชม
ค่ะ
ครับผม
ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณหมอรู้สึกไงกับประธานาธิบดีคนปัจจุบันคะคุณแฉะอับชื้นค่ะ
โห <chuckles> คำถามแรกก็จริงๆ ต้องบอกว่าคุ้นเคยเนาะเป็นคนที่คุ้นเคยครับเพราะว่าเขาเป็นผอโรงพยาบาลเนาะก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เวลาที่มีปัญหาอะไรก็คุยง่ายครับคุยง่ายติดต่อง่ายอะไรอย่างเงี้ย มันเขาเรียกอะไรเป็นนายกที่เราสามารถเข้าถึงเขาได้ครับ
ค่ะค่ะ แล้วสมมุติว่าในสมัยหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอแฉะจะมาเป็นประธานาธิบดีหรือว่าคนอื่นๆนะคะคุณหมอมีความคาดหวังอะไรบ้างคะกับประธานาธิบดีในสมัยถัดไปน่ะค่ะ
คือต้องบอกว่าหมอแฉะอะท่าน งานเยอะเนาะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็แต่ว่าวันแรกที่ ท่านเขาเข้ามารับตำแหน่งอะครับวันนั้นคือแบบเห็นเขาเดินสายพบปะประชาชนอะไรเงี้ยรู้สึกแบบตอนนั้นคือรู้สึกดีมาก
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เรามีปัญหาอะไรเงี้ยครับเราสามารถที่จะ คุยกับท่านได้โดยตรงอะไรเงี้ยแล้วท่านก็รับฟังปัญหาแล้วก็ รับไปพิจารณาแล้วก็ดำเนินการให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคาดหวังว่าคนต่อไปหรืออาจจะเป็นหมอแฉะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็
อา ค่ะ
เขาสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยว
คือ จะต้องเป็นอยากเห็นประธานาธิบดีที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะคุณหมอ
ครับผม
มีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหมคะกับรัฐบาลในสมัยหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากเพิ่มเติมเหรอ
เออ
ใช่ค่ะ
อืม จริงๆสิ่งที่อยากเห็นคือ อยากเห็นประธานาธิบดีปล้นธนาคารครับ
โอเค
คือต้องบอกว่าจริงๆเคยคุยกับหมอชัยไว้หมอชัยบอกว่า
ขอบ
เดี๋ยวจัด แต่แบบ
โอเค
เหมือนท่านยังยุ่งๆอยู่นะยัง
ฮัลโหลหมอชัยครับ มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่ปล้นธนาคารนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
ไอ้สัตว์ ครับผมครับผมฝากด้วยนะฮะ ครับผมได้เลย
โดนหมอแฉด่า
อ๋อหมอแซวบอกมาครับ ที่บอกอย่าเห็นปล้นธนาคาร ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมประมาณนั้นครับ
ก็ขอขอบคุณค่ะ
คือเขาเคยแบบว่าเขาอยากลองทำอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเออยังไม่เห็นไงน่าจะเพราะว่าเขายังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยครับอยากเห็นสักครั้งหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ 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 โอเคค่ะก็ขอขอบคุณคุณหมอแซลมอนด้วยนะคะขอบคุณ
นั่นแหละ แล้วเป็นด้วย
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ